เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด โต๊ะเรียนของเราหายไปทั้งโต๊ะ และในใต้โต๊ะมีหนังสือเรียนเราด้วย
ถ้าหาไม่เจอขึ้นมาก็ไม่ต้องเรียนมสองอะ
ไม่มันหมดจบแล้วไงมันมาหาตอนก็จะจบก็ดีแล้วแบบว่า
แล้วไม่มีงานต้องส่งเนาะออมสินเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ร้องไห้แล้วคราวนี้ป้าหาเจอขึ้นมานะไอ้สมุดของหนูเนี่ยโต๊ะหนูนะหนูจะโดนป้าไม่ใช่น้อย
ไม่เคยไม่มีเลย
อันนี้คือห้องเรียนเราประจำใช่ไหม มันมันมีอะไรบ้างอะหนังสือเรียนอะชื่ออะไรที่ดินัน ไม่ใช่เลยแก้วบางทีคนอื่นเขาเอาหนังสือตัวเขาเองไปทับไว้คนของเราอีกทีเราก็ไม่รู้เราต้องดูให้ละเอียดเลยนะคราวนี้ต้องแบบตรวจทุกตารางนิ้วเลยนะโต๊ะหนูเขียนอะไรบ้างเนี่ยมีหัวใจสติ๊กเกอร์เต็มเลยนี่ใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะ คือนี่ห้องเรียนRoyKaewเขาบอกเขาตรวจแล้วไม่มีผมว่าน่าจะไปหลงห้องอื่นปกติเคยแต่คนเห็นคนขโมยหนังสือไม่เคยเห็นคนขโมยโต๊ะนักเรียน เออโต๊ะหนูจะชอบเขียนชื่อเขียนอะไรไว้อะ
ใช่ไงหนูว่าเป็ดตัวใหญ่เลยด้วย
อ้าวดูสิ
ตัวใหญ่นะฮะนี่ไงโต๊ะคุณก็มี
นี่ไง
โต๊ะคุณ
เอาแล้วมันมาอยู่ตรงเนี้ย
โต๊ะคุณก็มาอยู่ตรงนี้
เหลือกี่ห้องเนี่ยอีกสามห้องต้องมีอ่ะ
เหลืออีกไม่กี่ห้องแล้วก็ยังไม่เจอโต๊ะเราเลย
ขอให้มีเถอะลูกเอ้ยป้าก็อยากให้หนูจบเรียนมีหนังสือใช้อ่ะ
เก่าจำได้ต้องมีอะไรเปื้อนๆพวกนี้
มีไหม
อันนี้หรือเปล่า
ห้องนี้ก็ยังไม่มีครับ ห้องสุดท้ายแล้ว มันจะมีสลับไปชั้นอื่นไหมอ่ะ
ไม่มีจันหงไม่มี
ห้องนี้ไม่มีนี่จบเลย
ก็ต้องหา
โต๊ะมันหายได้โต๊ะมันเดินได้ละสาธุขอให้เจอนะครับ ไม่เจอลูกผมจะลำบากครับ แกตั้งใจค่อยๆดูลูกทีละโต๊ะ ดูดูดูของใต้โต๊ะหน่อยนึงลูกขอขออนุญาตนะครับ แค่จะเลื่อนเลื่อนดูเฉยๆเนี่ยมันมสามหมดเลยเนี่ยคณิตศาสตร์มสามมันไม่ใช่ละ นี่ห้องสุดท้ายก็ไม่มีนะครับอันนี้ลองถามคุณแม่บ้านใช่ไหมเขาบอกไปชั้นเจ็ดไปใช่แก้วไปดูชั้นเจ็ดที
มันเจ็บเลยเหรอ
คนที่ไม่หมดหวังน่าจะเป็นป้าไม่ใช่หนู
ทำไมอ่ะ
เอาโถหนูเรียนตกมาไม่ตกงานปุ๊บใครโดนใครโดนด้วย
ป้า
เออ เจ็ดนี่คือที่จะเป็นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาชั้นเจ็ดก็ไม่เจอนะครับแต่ไออยู่ข้างๆด้านนี้เผื่อมันมีเอามาวางไว้มีบ้างแล้วแกมองเห็นไหม เหลืออีกสองห้องสุดท้ายครับ
ฟีดหอยฟีด
นี่เจอครับแต่ว่าไม่ใช่ของRoyKaewครับเป็น เอากลับไปให้เพื่อน
ใต้อีกที่หนู
ดูดูอีกเผื่อเขายัดรวมกันไว้เออ
มันมีแว่นตาของน้องเขาอยู่
เฮ้ยอย่าบอกนะใช่
อันนี้ของเพื่อนหนู
อ่าอันไหนของเพื่อนหนูเอาลงไปแล้วแว่นตาใช่ไหมถ้าไม่ใช่อย่าไปเอาไป เจอที่ไหนอ่ะ
หลังกระดาน
อ้าวเราไปเดินหาเลยหลังกระดานเลย
แต่ว่าเจอที่ตันเดียว
โหนี่ไงต้องใช้เซนส์ของ อี คิว แล้วอย่าบอกตัวนั้น อย่าบอกถ้าเจอตัวนั้นเป็นโต๊ะหนูนะ โอ้โห มีเปล่า โล่งเลย ได้คืนมาอันเดียวเองอะ
สุดท้ายเราหาหนังสือไม่เจอต้องเอาหนังสือเพื่อนไปซีหลอกแล้ว